โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชาวสมาชิก ng nuggets ทุกท่าน เลยนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมานะครับรีวิวนะครับการแจ้งเคลมประกันก็คือ นี่นะครับคือข้อดีของเว็บเจ้าตัวนี้นะครับ มันดีตรงนี้นี่เองก็คือว่าเราสามารถเคลมเงินประกันได้คืนโดยมันแตกต่างจากการพนัน นะครับ ซึ่งการพนันมันไม่สามารถเคลมคืนได้นะครับ แต่ตัวนี้จะมองว่าเป็นการพนันก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็มองว่าเป็นการพนันเลย แต่ว่ามันมีข้อดีไงครับทุกคน มันเป็นการพนันที่แบบมีข้อดีแบบ ปิดข้อเสียไปหมดเลยอะ เราทายปุ๊บนะครับ เราได้ เราก็ happy แต่ถ้าเราทายไปแล้ว เราเสีย เราสามารถเคลมมันว่า <laughs> เคลมประกันคืนได้เลย เรามีเป็นล้าน เราก็ขอเคลมเป็นล้าน คือมันดีตรงนี้ครับผม เฮ้ย คือมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียปะ ที่เสียก็คือว่า 1 คุณไม่ทำตามเงื่อนไข คุณไม่ทายตาม กูรูนั่นเอง แล้วก็คุณไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้ทำสัญญา เอ้ย ไม่ได้ทำสัญญา ไม่ใช่ ไม่ได้ทำประกัน การทำประกันคือการแคปหน้าจอ แล้วก็ทายตามที่ กูรูเขาให้มานะครับ ซึ่งใครที่จะเข้าห้องกูรูนะครับ ก็คือต้องสมัครก่อน แล้วก็ต้องลงทุนก่อนนะ อันนี้ก็คือถ้าใครยังไม่ได้ลงทุนก็คือเข้าเฉพาะห้องเรียนรู้เท่านั้น แต่ถ้าใครอยากเรียนรู้แบบ จริง หรือ อยู่ห้องแบบ กูรูจริงๆนะครับ ก็คือเติมเงินอย่างน้อยมาสัก 300 ก่อน แต่ถ้าใครเติมเงินขั้นต่ำ500 ขึ้นไปจะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัสให้ด้วยทั้งคนแนะนำแล้วก็คนเติมนะครับ แล้วก็ใครที่จะเติมเงิน 500 ขึ้นไปในครั้งแรกนะ เฉพาะครั้งแรกเท่านั้น ครั้งแรกถ้าเติมเงินตั้งแต่ 500 ขึ้นไปจะมีเงินโบนัส แต่ไม่ได้บังคับนะ คือมันเป็นเรื่องของการให้โบนัสเฉยๆ คนที่เติม 500 ขึ้นไป แต่สามารถถอนเงิน เอ้ย แต่สามารถเติมเงินขั้นต่ำจริงๆ ก็คือ 301 บาท เพื่อที่จะ เข้าร่วมแพลตฟอร์มนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับ เงินที่ผมเคลมประกันไปแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ นี่นะครับ เงินเคลมประกันเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ 13,370 เอ้ย 57 บาท นะครับ เคลมเป็นล้าน คุณก็เคลมได้ทั้งล้านนะครับ โอเค จริงๆก็คือคุณสามารถเคลมได้ จากยอดเงินล่าสุดของคุณนะ สมมติว่าวันเนี้ยคุณลง 1 ล้าน คุณลง 1 ล้านไปปุ๊บ คุณได้กำไรมา 2 ล้าน คุณถอนไป 1 ล้าน คุณสามารถเคลมได้แค่ 1 ล้านนะทีนี้ ถ้าคุณ ลงไป 1 ล้าน คุณได้กำไรมา 1 ล้านเป็น 2 ล้าน แล้วคุณเสีย 2 ล้าน คุณเคลมได้ 2 ล้านเลยนะครับ แต่ต้องเป็นทีมเดียวกันเท่านั้นนะครับ ทีมเดียวกับ อันนี้ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ โค้ชที่เป็นทีมผมนะก็คือโค้ชเปิ้ลนะครับ ซึ่ง ใครที่อยู่ทีมโค้ชเปิ้ลก็ไม่เป็นไรเขาเรียกอะไรนะ ก็คือน่าจะได้อยู่สายงานเดียวกัน แต่คำว่าสายงานอีกทีนึงเนาะ ทีเนี้ยทีมโค้ชเปิ้ลเนี่ยก็คือน่าจะเป็นผู้นำสูงสุดแล้วนะครับ ผู้นำสูงสุดสามารถ ขอเรื่อง เพิ่มโบนัสเพิ่มอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยน่าจะเป็นผู้นำสูงสุดแล้ว แล้วก็มีอีกไม่กี่คนที่เป็นผู้นำเพราะว่าเขาพาไปทายทีมอื่น ถ้าใครทายทีม แอดเปิลก็คือน่าจะเป็น ทายทีมเดียวกันหมด แต่ถ้าไปโค้ชอื่นเขาจะให้ทายทีมอื่นนะ คือจะไม่เหมือนกันแล้ว นะครับ อันนี้คือผมให้เครดิตของโค้ชเปิ้ลนะครับ ก็คือว่า ใครที่อยู่ทีมโค้ชเปิ้ลก็คือ สามารถเคลมได้ทุกคนนะครับ โอเคนะไม่จำเป็นต้องเว้นว่าคุณจะอยู่ชั้นที่ 1 ของผม อยู่ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ของผม คุณจะอยู่ชั้นที่ 10 ของผมก็ได้ ขอให้เป็นสายเดียวกันกับทั้งหมดของแอดเปิล นะครับ แอดเปิลตรงนี้ <coughs> นะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับทีนี้ บางคนถามว่า เฮ้ย สมัครกับอัปเต้มาแล้ว แล้วมีลูกทีม อีก ลูกทีมสามารถขอเคลมได้ไหม ขอได้ครับ ถ้าอยู่เดียวกับสายงานอัปเต้ก็คือใช้ลิงก์เดียวกันกับที่อัปเต้แจ้งไปเลยนะครับ ก็คือถ้า คุณไปสมัครต่อแอดเปิลอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเหมือนกับเป็นการทำทีมใหม่ เป็นการทำทีมใหม่ที่ไม่ได้อยู่สายอัปเต้นะ อันนี้คือเข้าใจคำว่าสายกับทีมนะครับ ทีม <coughs> ก็คือว่าเป็นทีมของแอดเปิลทั้งหมด แต่ถ้าเป็นสายงานของอัปเต้เนี่ยก็คือจะมีทั้งในเรื่องของการคอมเมนต์ Facebook ได้ตังค์ด้วยนะ ก็คือมีรายได้นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางก็คือการคอมเมนต์ Facebook นะ โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ในส่วนของ Facebook นะครับ ก็มี คนเล่นกิจกรรมได้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้มีคนไล่สูงสุดก็คือ 13 เหรียญนะครับ 13 เหรียญ โดยที่ผมเคยแจ้งไปแล้วว่า 1 เหรียญเท่ากับกี่บาทนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกตรงนี้นะครับลองไปศึกษาดูเองนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเนาะ โอเคนะครับ ใครที่ยังไม่เข้านะครับ แจ้งมาใต้คลิปด้วยนะครับ ใครที่กรอกอะไรนะ กรอกแบบฟอร์มไปแล้ว แต่เงินยังไม่เข้า แจ้งมาให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ช่วยตามอีกแรงหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ ก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ